ก็ขอกล่าวสวัสดีนะครับ วันนี้กลับมาพบผม The LenG นะครับ กับเกม Strike Counter-Strike นะครับ Global นะครับ Offensive หรือ SCGO นั่นเองครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองรีวิวเกมนี้กันดูก็คือจะมาโชว์เล่นกากนั่นเอง โอเค มา เล่นการหา แล้วก็เลือกเป็น Deathmatch แล้วกันนะครับ น่าจะเล่นง่ายหน่อย ก็กลุ่มสำรอง กลุ่มแผนที่เอาเป็นกลุ่มปฏิบัติการหน้าที่ โอเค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 กระตุกกระตุก มีเลือกหาต้องเลือกปืนมาอ๋อไม่ใช่ครับเดี๋ยวมันจะเข้าเกมนะครับ ภายในอีก 6 7 8ไม่ใช่เวลาอยู่ไหนวะ
Let's roll.
โอเคโอเคค้นหาผู้เล่นออนไลน์ deathmatch ถ้าเล่นเขาต้องนึกถึงถ้าเล่นเขาต้องเล่นเขาต้องนึกถึงเขาต้องนึกถึงสมัย เด็กเลย มันเป็นเกมคอมพิวเตอร์ในช่วงแรก ช่วงแรกอุ้ยฮาตกใจช่วงแรกอุ้ยฮาตกใจ เข้าเกมซะดังเลยครับ เล่นเป็นโจรนะครับเดี๋ยวไปวางระเบิดกัน เล่นเป็นโจรได้ไหมเต็มโจรเต็มก็บอกเป็นตำรวจสิโจรเต็มอ่ะ ยิงไก่แม่งเลย กด F3 สุ่มอาวุธ คือนี่เอ้าก็นึกว่ายิงไก่เล่นปะโถ มาถึงก็โชว์กากไปเรียบร้อยนะครับ โดนเก็บ deathmatch ยังไงแม่งยิงกันมั่วเลยไหม โอ้ตั้ง8 นาทีนะครับก็พอเหมาะสมตกใจหมดใส่เรื่องนี้ ใช่ไงก็บอกแล้วโผล่มาที่ตกใจเว้ย โอ้โห ขนาดยิงไก่ยังจะไม่โดนเลยนะครับคิดเอาแล้วกันจะยิงจะโดนไหมเนี่ย ไอ้นี่ก็พริบไอ้นี่ก็พริบโอ้โห ปืนเขาแรงจริงๆฆ่าได้ยังไง เล่นมาสักพักหนึ่งครับยังยิงไม่ได้สักตัวแต่โดนยิงเข้า โอ้โหยิงได้ตัวหนึ่งแล้วโอ้โหดีใจ ยิงได้ตั้งตัวหนึ่ง อยู่ตรงนี้แม่งโล่งนะครับเดี๋ยวหาที่แคบๆหน่อย ได้ไงกูยังไม่ทันขาดขำโดนซะละ เฮ้ยแล้วมันสุ่มปืนอย่างเดียวเลยนี่หว่ากด F3 เพื่อปิดการสุ่ม แล้วเปิดสุ่มง่ายดีครับ แหม่สุ่มจังเลยสุ่มได้แต่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย เอาไงเพื่อน ตามไม่นี่ไปกันถ้าทางจะรอดมีเพื่อนอยู่ ชิบหายตกใจ โอ้นั่นไงผมโดนใครยิงวะ ยิงได้ตัวเดียวนะมันก็ตายอย่างเดียวเลย เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว วิ่งไงวะ มีระเบิดแล้วระเบิดก็ไม่ได้ซื้อเยี่ยม แม่งไปไหนวะ ไปหาพวกเดียวกันอีก เฮ้ยมันโดนใครยิงอ่ะ ผมยิงใช่ไหม โอ้ยผมฆ่าได้อีกตัวแล้วดีใจจริงๆโอ้โหไม่ทันครับโดนอีกแล้ว ปืนเขาลั่นเร็วกว่านะครับ โอ้ลูกซองมันโหเลยยิงซะไกลเลยโอ้โหโดนนัดเดียวจ่อย <laughs> ชีวิต อนาถจริงๆเกมนี้ สงสัยต้องเล่นกับบอท <laughs> เล่นกับผู้เล่นคนอื่นสู้เขาไม่ได้เลยนะครับ ร่วมมือฆ่าคนอื่นนี่ได้นะครับฆ่าคนอื่นไม่ได้ ลั่นสักขนาดนี้แม่งไม่ตายเลยแม่งหนี โอ้โหเสือกตายก่อนอีกชีวิต แหมตกใจหมดพวกเดียวกันเฮ้ยจะเปลี่ยนปืนทำไมเราเดี๋ยวโดน นั่นไงไม่ทันขาดคำ โดนซะละ <laughs> นี่แหละ หยุดสุ่มปืนก็ไม่ได้อีก ก็ซื้อปืนเองก็ตายอีกแม่งเริ่มมาแม่งก็ยิงกันเละเลย นั่นไง ไม่ทันได้กินครับ โอ้โหโอ้ เฮ้ยฆ่าได้ด้วยโอ้ยเฮ้ยมองก่อนโอ้โห โอ้โหไม่ทัน ปืนลั่นไม่ทันตื่นเต้นนะครับปะทะทีไรก็ตื่นเต้นทุกที หลังนั่นไง คือด่านนี้แม่งยิงกันมั่วนะเนี่ย อีก4 นาทีครับอดทนไว้แต่ก็จบแล้ว อยู่เงี้ยไม่ไปไหนละ ปืนแม่งแบบ หน้าฆ่าได้ตัวหนึ่งแล้วอยู่ตรงเนี้ยแหละ ดักยิงแม่งตรงเนี้ย ข้างล่างนี้น่าจะขึ้นไม่ได้นะครับ ก็มาได้สองทางอ่ะ นั่นไง อยู่เฉยๆยังโดนแม่งยิงตาย ผู้ปรับอ๋อแต่เมื่อกี้เราฆ่ามัน ตกใจไกลๆ มัวแต่เปลี่ยนกระสุนครับตายฮะ โอ้ sniper ไม่เอาใช้ไม่เป็น นั่นไงแม่งยิงโป้งๆตาย โดนหัวเลย ใช้ sniper มาทำไมวะใช้ไม่เป็น ไอ้ห่า ขี้เกียจซูม โอ้โหขนาดได้ลูกซองอย่างสู้แม่งไม่ได้ เอา ปืนกลนี้มาหน่อยค่อยดี ไปได้แต้มอาวุธพิเศษ ได้อีก6 แต้มเลยนะ นั่นไง สู้แม่งไม่ได้เลยจริงๆ ตายอนาถครับ ยิงไก่เล่นก็ได้วะ คือยิงไก่ยังไม่โดน กว่าจะโดนไก่หนึ่งตัวนี้ตายไปหลายตัวกัน นั่นโหไว้มันยิงครับ ดีจริงๆใครที่ยิงกูใครยิงกูอยู่ไหนไปไหนแล้วมึงตัวไหนอีก ตายไปมึงนี่ตายนะ ยิงไก่ก่อนมันไส้ครับยิงคนไม่ได้ยิงไก่เว้ย โอ้ยแม่งดักเลยเหี้ย เล่นได้กากใช่ไหมครับ ไม่ทันไรก็โดนอีกแล้ว เล่นได้ยอดเยี่ยมมากแห่งปีครับเนี่ย มาจากไหนวะแม่งเอ้ย สู้เขาไม่ได้จริงๆแม่งเอาปืนพกยิงด้วยแม่งโคตรหยาบ เล่นแบบนี้ตายห่าเดียว หมดกระสุนหมดกระสุนหมด โอ้ย ลูกซองแล้ว ตายไม่ต้องทำอะไรก็ตาย สุ่มได้ปืนที่มันดีกว่านี้หน่อยไม่ได้เว้ย ไปไปไปอยู่กันเป็นกลุ่มน่าจะได้เปรียบ ดักหน้าดักหลัง แม่งยิงมาจากรูแคบอีก ใช้ sniper กันง่ายอย่างว่า โอ้โหแม่งหันมาเป่าโป้งเดียวจบ ชีวิตผมนี่แม่งแย่จริง นี่ไงยิงหัวแม่งเลย ปืนนี้ได้5 แต้มอะไรเนาะ ยิงไก่โชว์กัน อยู่เงี้ยแหละ พวกเดียวกันหาตกใจ ยิงไปซะด้วย ยังไงต่อเหลือ1 นาทีกว่าครับ ไม่มีวี่แววใครเป็นโผล่ให้ผมยิงเลย โอ้โห แม่งโผล่มาเสร็จแม่งเป่าแม่งโชว์ปืน แม่งไปไหนละ แม่งไวจริง มา มีเรดาร์ก็ไม่เคยใช้นะครับดูให้ไม่เป็น โอ้ยหาพวกเดียวกัน นี่ก็ตกใจเลยครับ โอ้โหไอ้เหี้ยนี่มาด้านหลังอีก เพิ่งฆ่าได้6 ตัวครับ ตายห่างเดียวนะ เต็มแล้ว นี่แม่งโดงโจรนี่มา โอ้โหยังไม่ทันไรโดนซะละ ไม่ทันได้ขยับตัวเยอะเลย โดนอย่างเดียวนะครับ ไปรูนี้ดีกว่าครับ พวกเราหน้าอยู่ในรูเยอะ โอ้ยฆ่าได้เว้ย ฆ่าได้ก็โดนอีก <laughs> จบจะได้ก็ดี <laughs> ตายหาอย่างเดียวครับ <laughs> ด่านนี้ โชว์กากเต็มที่ครับโอ้ได้ประสบการณ์นิดเดียวนะครับ โอเคครับก็ ตกไปเยอะ อะไรเลือกด่าน ขัดใจนี่เอาเลือกด่านนี้แม่งเลยใช่ เขาโหวตนั้นเราโหวตอันนี้คนเดียวนะครับแม่งจะดีดผมออกมาเนี่ย <laughs> เล่นฮาฮิต เนี่ยฆ่าได้ทั้ง8ตัวนะเนี่ยฆ่าได้มากกว่านี่ โอเค ด่านอะไรด่านเดิมเหรอ ดูทรงน่าจะด่านเดิม <laughs> ว่าละ ก็โอเคเดี๋ยว เล่นอีกตานั่นเลิก โอเค โจรมันจะปืนมันจะแรงกว่านะ จะอุ่นเครื่องก่อน3 นาทีเหรอ โอเคเข้าแมตช์มาเริ่มการแข่งขันได้10 นาทีเลยนะ ลูกซองครับ สู้ไม่ไหวครับ โอ้โหไปก้มให้มันยิงนะครับแม่งเป็นอมตะยิงแม่งไม่เข้าไปไหนแล้วมึง โอ้โหมาสองยิงใครละนี่ ตัวเดิมนะครับ แม่งยิงผมเอายิงผมเอา โอ้แม่งมาสองสู้ไม่ได้เลยก็โดนอย่างเดียวนะครับ โอ้โหให้ตายครับ ใครยิงมึง พวกเรามีอยู่แถวนี้นะครับ ข้างล่าง เลย ตกใจหมดไอ้ห่า โอ้โหโดนด้านนู้นยิงครับโดนประกบ ตาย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 ยังไม่ได้ยิงสักตัว อ่านไปเก็บ2 นาทีอะฆ่าไม่ได้สักตัว มาแล้ว นี่โดนแม่งยิงสู้ปืนพกยังไม่ได้ ชีวิตผม เอาเข้าไป นี่โชว์กากเต็มๆนะครับสำหรับคลิปนี้ มึงไม่ตายใส่สุรมาเตาวะเนี่ย หรือผมยิงไม่โดนวะ โอ้โหจะยิงซะหน่อยแม่งแย่งอีก ยิงไก่เล่นก็ได้วะ ยิงคนไม่ได้ยิงไก่เนี่ยแหละ เฮ้ยฆ่าได้ด้วยโอ้โหสุดยอดฆ่าได้ทั้งตัวหนึ่ง เฮ้ยสองตัวแล้วเอ้ยเอ้ย กระสุนหมดกระสุนกูหมดไม่มีทีมเสริมแม่งกระสุนหมด โอ้โหมาถึงก็โดนเป่าแล้วโป้งเดียวจอดอีกแล้ว sniper ของไงโจร นำเลย ไปไป โอ้โหสู้ไม่ได้ โอ้โหสู้ MP4 ไม่ได้นะครับ โอ้โห ให้ตายสิเอาปืนพกยิงนี่ ไปทางนี้ดีกว่า ทางนั้นแม่งโล่งไป เฮ้ยตามเลย ไปตายด้วยกัน <laughs> ยิงไม่ยั้งยิงไม่ยั้งเดี๋ยวใส่ลูกก่อนเดี๋ยวใส่ลูกแล้วค่อยลงไปเมีย เชี่ย เด็กโดนมันยิงตายหาง่ายนะครับ ไปรูนี้ด้วย โอ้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  แม่งยิงมาโอ้โอ้หลบก่อนหลบก่อน โอ้โหแม่งรู้มาก แม่งดักหน้าประตูเลย เสร็จกูละมึงหมอบก่อน ใจ กันก็ไม่บอก ไอ้พวกเดียวกันยิงทำไมเรา หลังประตูน่าจะปลอดภัยครับ เอ้ยโหจะยิงเขาหน่อยแย่งอีกนะ มองไม่เห็นโอ้โหสวนกันนิดเดียว ไหวตัวช้าไปครับโดนมันน่วมเลย ถ้าทางเคาน์เตอร์นี่จะไปไม่รอดนะครับ เล่นแล้วตายห่าง เฮ้ยโอ้โหหลบก่อนเดี๋ยวแม่งมีเปลี่ยนลูกเลย ตายซะมึง จีเหรอจีทิ้งปืน ทำไมวะ เอ้ยสองแล้วสองแล้วไอ้ซองแรงๆเว้ย โอ้โหยิงไม่ทันครับถ้าได้อีกดอกครับมีร่วง เอ้ยได้ตัวหนึ่งสาดม่วงอีกครับ โอ้โหตัวนี้แม่งกระโดดมาสไลด์เลย โอ้โหยิงโดนด้วยยิงโดนด้วย โอ้โห <laughs> ยิงแม่งไม่ตาย ได้งานมาเป่าผมเดสเลย เอ้ย มีการยิงช่วยกันยิงครับ เรียบร้อย หันหลังก็เสร็จพี่สิน้อง โอ้โหนั่นไงแม่งว้าบโดนร่วงเลย sniper หามุมทำเลก่อน หาทำเลหาทำเล เบื่อ sniper เงี้ย ใช้ไม่เป็นนะครับ ใช้ปืนพวกนี้ไม่ค่อยเป็นนะโดนด้วยเว้ยอย่าโดนเฉยเลย มุมก่อน มุมแบบไอ้นี่ แมกนัมนี่เหรอใช้แมกนัมเลยเหรอ เงี้ย ยิงอย่างไรวะ นะ แมกนัมแม่งเลย โอ้ย ยังไงเพื่อน นำเลย ตามหลังให้ ไม่รู้ว่าใครเล่นกับใครครับเพื่อนแม่งหมด เพื่อนแม่งหมด อะไรปลดล็อกอะไรสำเร็จวะ <laughs> มีการปลดล็อกอะไรสักอย่างได้ด้วยนะครับ ตามไอ้นี่ไปนะครับ ไม่มีเหตุผลนะครับอยากตามไม่เหย ดูแล้วมีสีมือครับ ตามไปเป็นตัวเกะกะ มันวิ่งวนแค่นี้ โอ้โห ไอ้นี่สวนตูดหลังผมแม่งสวนหลัง ร่วงเลย โดนใครยิงโดนใครยิงวะ โดนไอ้นี่สอยนะครับ เล่นเลือดผมทั้งหมดเลย ไม่รู้ศัตรูยิงขู่ไว้ก่อน แต่ละกระบอกมีประโยชน์ทั้งนั้น <laughs> กด G ให้เกิดอาวุธใหม่ โอเคเยี่ยมเข้าใจละอ๋อใช้ระบบนี้เอง
Very good.
ยิงตั้งนานก็ไม่โดน <laughs> โดยที่ไรเฟิลต่อย โอ้ยชีวิตอนาถจริง โอ้โหแม่งเป้าเดียวจะ2,000โดนไป2ก่อนอีกแล้ว โอ้ยได้ไรเฟิลมาอีกแล้ว นักนำเลยนั่นไง แม่งมาเกิดด้านหลัง <laughs> โอเคจะจบแล้วครับ สุดกันที่ โอ้โห จะวิ่งไปใส่ซะหน่อยมีตัวขวางทางอีก ใครยิงใครยิงใครยิง ป่ะวิ่งวิ่งวิ่ง ไอ้ โอ้โหยิงสู้ไม่ได้ ปืนแม่งแรงกว่า ยิงไม่ยั้งได้ตัวนึงเองดีวะ รอบนี้ฆ่าได้กัน14ตัวครับ โอเคครับก็ จบกันแค่นี้นะครับสำหรับ Counter-Strike โชว์กากกันเต็มที่เลยวันนี้ <laughs> แล้วเดี๋ยวเจอกันกับเกมอื่นแล้วกันครับเดี๋ยวเกมนี้เอาแค่นี้แม่งโชว์กากเกินแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยครับ Subscribe ก็ดีครับไปแล้วครับ